ห้า ต้นไม้มงคล ที่ควรมีบนโต๊ะทำงาน ความเชื่อของคนไทยในอดีตมีความเชื่อมากมายเกี่ยวกับต้นไม้หรือไม้ประดับที่ช่วยเรื่องความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ปลูกที่คุณสามารถนำมาปลูกในพื้นที่บ้านของคุณแต่สำหรับคนที่มีพื้นที่ใช้สอยในบ้านน้อยคุณสามารถนำไม้ประดับมาใส่กระถางปลูกวางบนโต๊ะทำงานในบ้านหรือออฟฟิศของคุณได้ซึ่งวันนี้จะมาแนะนำไม้ประดับขนาดเล็กกระทัดที่มีต้นกำเนิดอาจไม่ใช่ประเทศไทยแต่ยังมีชื่อที่เป็นมงคลและอย่างมาก หนึ่ง ช้อนเงินช้อนทอง เป็นต้นไม้มงคลมีชื่อและความหมายดีมากเกี่ยวกับเรื่องเงินทองนำมาปลูกเชื่อว่าจะตักตวงทรัพย์สินมีเงินทองไหลมาเทมาทำให้ส่งเสริมเรื่องการเงินค้าขายเรียกทรัพย์หากวางไว้บนโต๊ะทำงานอาจเรียกทรัพย์ได้อย่างแน่นอนซึ่งมีถิ่นกำเนิดในทวีปเอเชียอินเดีย มาเลเซีย สอง ว่านงาช้าง เป็นไม้มงคลที่เชื่อว่าถ้านำมาปลูกทำมาค้าขายรุ่งเรืองร่ำรวยเสริมสิริมงคลเสริมเรื่องโชคลาภหากปลูกไว้เพื่อประดับตกแต่งโต๊ะทำงานซึ่งว่านงาช้างนี้จะช่วยฟอกอากาศอากาศอีกด้วยเป็นไม้มงคลแล้วยังมีประโยชน์อีกด้วยซึ่งมีถิ่นกำเนิดจากประเทศเทเบอฟริกาตะวันตก สาม เบญจมาศเงิน เบญจมาศเงินหรือมังกรเงินเป็นต้นไม้แห่งความรุ่งเรืองโชคลาภนิยมเลี้ยงแบบบอนไซลักษณะใบเล็กเรียงกันเป็นพุ่มสีเขียวปนขาวทำให้ดูสะดุดตามากเหมาะกับวางไว้บนโต๊ะอย่างมากเลยซึ่งมีถิ่นกำเนิดที่ประเทศญี่ปุ่นและจีนแต่ก็ยังปลูกได้ที่ประเทศไทยได้อีกด้วย สี่ ไผ่กวนอิม เป็นไม้มงคลที่นิยมปลูกกันมากเพราะสามารถนำมาปลูกเลี้ยงดูแลแลง่ายคนโบราณเชื่อว่าไผ่กวนอิมจะนำพาความร่ำรวยทำให้บังเกิดโชคลาภทำการค้าขายสิ่งใดก็จะรุ่งเรืองเหมาะกับการนำมาเลี้ยงไว้บนโต๊ะทำงานมากเลยค่ะไผ่กวนอิมมีถิ่นกำเนิดที่ทวีปแอฟริกาซึ่งภูมิอากาศใกล้เคียงประเทศไทยอีกด้วย ห้า เศรษฐีเรือนนอก เป็นไม้มงคลที่ไว้เตือนภัยและยังเชื่อว่าเป็นไม้ประดับที่เรียกทรัพย์ทำให้ค้าขายร่ำรวยทำมาค้าขึ้นมีความรุ่งเรืองตามจำนวนดอกของต้นเศรษฐีเรือนนอกซึ่งมีถิ่นกำเนิดในแอฟริกาใต้ ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ